นี้พามาดูต้นสมุนไพร ประเภทหนึ่ง นะครับขึ้นนี้ ชาวบ้านนี่ใช้ประโยชน์ในทาง ทำฟืนทำถ่านมันจะแรงดีมากเลยนี่คือต้นนี้เรียกต้นกระชิดนะครับ ต้นกระชิด นี่ อันนี้คือใบ ต้นกระชิดหรือข่อยหนาม แถวเพชรบุรีเขาเรียกว่า ต้นกระชิดนะครับ ใบลักษณะใบ มันก็จะมีหนามล้อมรอบ นะครับ มีต้นอ่อนของมันนะครับ นี่ฮะมันจะหนามหนามของมันนะครับ หนาม ลำต้น ขนาดนี้มีหลายขนาดครับลำต้นใหญ่ลำต้นเล็ก เป็นไม้เนื้อแข็ง มีคุณค่าด้านประโยชน์ทางยานะครับ นี่ ต้นใหญ่ ในด้านประโยชน์ ในด้านประโยชน์ก็ใช้จากเนื้อไม้และรากนะครับ ใช้เป็นยาขับปัสสาวะและถอนพิษเบื่อเมา นะครับสรรพคุณ ก็หลักๆมีสองสองอย่างนะครับใช้เปลือกกับราก แก่น เปลือกรากนะครับ ใช้ขับปัสสาวะและถอนพิษเบื่อเมานะครับ จากอาหารแสลงต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นครับใกล้เคียงกัน อันนี้ต้นเล็กต้นกระชิดต้นเล็ก นะครับต้นเล็ก ค่อนข้างจะได้ดูทั้งต้นนะครับ เพราะเป็นมันยังต้นเล็กอยู่ สรรพคุณอย่างที่บอกนะครับ ถอนพิษเบื่อเมา และขับปัสสาวะ ก็คลิปนี้มาแนะนำต้นแค่นี้นะครับ